เรื่องภายในให้ถามเตียวเจียว เรื่องภายนอกให้ถามจิวยี่ นี่คือคำพูดประโยคดังที่ซุนเซ็กได้กล่าวสั่งเสียไว้ให้แก่ซุนกวนก่อนที่เขาจะตายลง โดยคำพูดประโยคสั้นๆนี้เอง ที่ทำให้ชื่อของเตียวเจียวและจิวยี่ กลายเป็นที่รู้จักของคนอ่านสามก๊ก การที่ยอดคนอย่างซุนเซ็กได้กล่าวคำพูดที่เป็นการแสดงการยกย่องคนทั้งสอง แสดงว่าพวกเขาไม่ใช่ธรรมดา ซึ่งภายหลังจิวยี่ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าคำของซุนเซ็กไม่ได้เกินไปเลย เมื่อเขาได้สร้างผลงานครั้งสำคัญในศึกเซ็กเพ็กโดยการเอาชนะกองทัพของโจโฉที่มีกำลังมหาศาลกว่าได้ ส่วนเตียวเจียวนั้นไม่ได้เด่นดังจากผลงานการศึก แต่หากผลงานของเขามาจากการที่ช่วยสร้างระบบระเบียบการปกครองภายในง่อก๊กจนกลายเป็นก๊กที่มีสภาพเศรษฐกิจดีที่สุดในสามก๊กและมีความแข็งแกร่ง จนอีกสองก๊กไม่อาจตีแตกได้ หากแต่เมื่อพูดถึงเตียวเจียวแล้วคนอ่านสามก๊กมักจะนึกไปถึงเหตุการณ์ที่เขาเสนอให้ซุนกวนยอมจำนนต่อโจโฉก่อนศึกเซ็กเพ็กเสียอีก และในนิยายสามก๊กหลังจากนั้นเตียวเจียวก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนัก จึงกลายเป็นว่าเขาเหมือนคนรักตัวกลัวตายมากกว่า แต่ซุนเซ็กจะฝากซุนกวนและบ้านเมืองง่อก๊กให้คนเช่นนี้ได้หรือ นอกจากนี้ยังมีอีกบุคคลหนึ่ง ที่เป็นผู้อยู่ร่วมกับเตียวเจียวในการเป็นเสาหลักทำให้ง่อก๊กเจริญรุ่งเรืองและเข้มแข็ง แต่คนผู้นี้ก็ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก นั่นก็คือโกหยง ทั้งสองคือเสาหลักด้านบุญและการปกครองของง่อก๊ก เตียวเจียวหรือจางเจา ชื่อรองจือปู้ เกิดเมื่อปีคริสตศักราช 156 เป็นชาวเมืองไพเฉิน ปัจจุบันคือเมืองซีจิ๋วมณฑลเจียงซู เตียวเจียวมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเตียวหอง ทั้งสองเป็นคนหนุ่มที่มีใจใฝ่รู้ ต่างร่วมกันศึกษาตำราหาความรู้ตั้งแต่เด็ก จนถึงขั้นสามารถแต่งหนังสือได้หลายเล่ม จนได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้คงแก่เรียน นอกจากนี้เตียวเจียวยังมีนิสัยซื่อสัตย์ พูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อม ผู้คนจึงให้ความนับถือเขาและยำเกรงต่อเขาอย่างมาก โดยความที่มีชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อเตียวเจียวอายุได้ 20 ปี โตเกียมเจ้าเมืองซีจิ๋วก็ได้เชิญให้มารับราชการ แต่เตียวเจียวปฏิเสธ โตเกียมจึงไม่พอใจมาก ด้วยความที่โตเกียมเป็นเจ้าเมืองที่มีชื่อเสียง และชีจิ๋วก็อยู่ในการปกครองของเขา เตียวเจียวจึงใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบาก จนกระทั่งในปีคริสตศักราช 194 ชีจิ๋วประสบภัยครั้งใหญ่จากการลุกรานของโจโฉ เตียวเจียวตัดสินใจลี้ภัยลงมาทางใต้ไปยังดินแดนกังหนำ และที่นั่นชื่อเสียงของเขาร่วมกับพี่ชาย ก็เป็นที่ยอมรับของบัณฑิตในกังหนำ จนกระทั่งพวกเขาถูกเรียกว่าสองเตียวแห่งกังหนำ ในปีเดียวกันนั้นซุนเซ็กแห่งตระกูลซุนซึ่งอยู่ใต้อานัตของอ้วนสุด ได้ยกกองทัพลงมาทางใต้เพื่อปราบเล่าอิ่ว เมื่อสามารถปราบเล่าอิ่วและขึ้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งกังหนำได้แล้วซุนเซ็กก็ประกาศตัวเป็นอิสระจากอ้วนสุด และเริ่มสะสมบุคลากรเพื่อความเป็นใหญ่ในวันหน้า ชื่อเสียงของสองเตียวแห่งกังหนำทำให้ซุนเซ็กเชิญเตียวเจียวและเตียวหองมารับราชการด้วยโดยให้เตียวเจียวเป็นผู้จัดระเบียบดูแลกองทัพและรวบรวมยุทธปัจจัยต่างๆซึ่งเตียวเจียวก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมซุนเซ็กจึงวางใจเตียวเจียวยิ่งนัก ตอนนั้นซุนเซ็กอายุ 20 ส่วนเตียวเจียวอายุ 39 แต่ทั้งสองก็คบหาดั่งเพื่อนสนิทเตียวเจียวไม่เพียงเป็นแค่ขุนนางคนหนึ่งแต่ได้รับความไว้วางใจดุจญาติผู้ใหญ่ของตระกูลซุนด้วย ปีคริสตศักราช 200 ซุนเซ็กที่สามารถรวบรวมดินแดนกังหนำทั้งหมดมาไว้ในกำมือตะเตรียมกองทัพเพื่อฉวยโอกาสที่โจโฉรบกับอ้วนเสี้ยวเข้ายึดของภาคกลางแต่ไม่ทันได้ทำซุนเซ็กกลับถูกลอบทำร้ายจนเจ็บหนักจนเมื่อรู้ว่าตัวเองใกล้ตายจึงได้เรียกซุนกวนมาเพื่อสั่งเสียว่า เรื่องภายในให้ปรึกษาเตียวเจียวเรื่องภายนอกปรึกษาจิวยี่เป็นการเปรียบว่าสำหรับตระกูลซุนแล้วจิวยี่คือเสาหลักด้านบูส่วนเตียวเจียวคือเสาหลักด้านบุญ ซุนกวนตอนนั้นมีอายุเพียง18ปีก็ทำตามคำสั่งเสียของพี่ชายเขาเชื่อฟังเตียวเจียวประดุจว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ โดยนิสัยจริงๆของซุนกวนนั้นเป็นคนวู่วามใจร้อนและไม่ค่อยเชื่อฟังใครแต่สำหรับเตียวเจียวที่มักจะให้คำแนะนำหรืออาจจะเป็นการว่ากล่าวตักเตือนด้วยซ้ำซุนกวนก็ยังต้องยอมอ่อนให้ เตียวเจียวช่วยเหลือการบริหารภายในมาอย่างดีจนกระทั่งปีคริสตศักราช 208 โจโฉที่รวบรวมภาคกลางเป็นปึกแผ่นได้รวบรวมกองทัพใหญ่บุกลงใต้และสามารถยึดเกงจิ๋วได้โดยไม่ต้องสู้รบเท่ากับว่าเตรียมจ่อเข้าดินแดนกังหนำเต็มทนในนิยายสามก๊กเล่าว่าโจโฉได้ส่งจดหมายมาให้ซุนกวนยอมจำนนและยังข่มขู่ว่ายกทหารลงมา100,000เหล่าที่ปรึกษาของซุนกวนได้ฟังเช่นนั้นก็พากันแตกตื่นซุนกวนจึงสั่งเรียกประชุมเหล่าขุนนางเป็นการด่วน ในนิยายยังเล่าอีกว่าเหล่าที่ปรึกษาของซุนกวนมีความเห็นแตกแยกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายแรกเสนอให้ยอมจำนนซึ่งนำโดยเตียวเจียวและเหล่าขุนนางฝ่ายบุญ ส่วนฝ่ายที่ให้สู้นั้นก็คือเหล่าขุนนางฝ่ายบูมีหัวแรงคือแม่ทัพอาวุโสอย่างฮันตงอุยกายเทียเภา เตียวเจียวนั้นเป็นหัวเรือใหญ่ในการเสนอแนะให้ซุนกวนยอมจำนนโดยเหตุผลของเขานั้นนับว่าสมเหตุสมผลและยากจะโต้แย้งและยังเป็นการมองการไกลเพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมือง เขามองว่าขณะนี้โจโฉเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดในแผ่นดินและยังควบคุมฮ่องเต้อ้างพระราชโองการต่างๆจนราวกับว่าคำสั่งของโจโฉนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรม และขณะเดียวกันการรวมภาคกลางและภาคเหนือได้ของโจโฉนั้นยังได้เป็นการยุติไฟสงครามในแผ่นดินที่มีมาหลายสิบปีได้ ซึ่งที่ผ่านมานั้นสงครามที่เกิดขึ้นได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายชาวประชาอดอยากแต่โจโฉเปรียบเสมือนวีรบุรุษที่เข้าไปช่วยเหลือแผ่นดินที่กำลังฟ่อนเฟะให้ฟื้นกลับมาอีกครั้ง ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดสงครามจนผู้คนต้องล้มตายไปอีกจึงสมควรที่ซุนกวนจะเห็นแก่เหล่าประชาชนและยอมจำนนต่อโจโฉเพื่อมิให้เกิดสงครามจนผู้คนในกังหนำต้องทนทุกข์ ฝ่ายซุนกวนเองก็ลังเลใจและลำบากใจไม่น้อยเมื่อเตียวเจียวอ้างเหตุผลเช่นนี้แต่ในใจลึกๆแล้วนั้นซุนกวนอยากจะเปิดศึกกับโจโฉในฐานะที่เป็นทายาทของนักรบเขาย่อมมีทิฐิมานะมากพอจนไม่อาจที่จะยอมจำนนได้ และแน่นอนว่าเขาย่อมรู้ดีแก่ใจว่าการที่พ่อและพี่ชายสู้วางรากฐานของตระกูลซุนมาอย่างลำบากนั้นมีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่การทำให้ตระกูลซุนผงาดขึ้นมาเป็นใหญ่เหนือใครในแผ่นดิน ดังนั้นจะให้เลิกล้มการใหญ่นี้ได้เช่นไรเพียงแต่เตียวเจียวมีเหตุผลหรือจะบอกว่าเป็นข้ออ้างที่ดีและยากจะโต้แย้งได้แม้ซุนกวนจะเป็นผู้นำของง่อก๊กแต่ความเห็นของเตียวเจียวซึ่งเป็นที่ปรึกษาเอกนั้นมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้เหล่าขุนนางและซุนกวนไม่อาจหาเหตุผลที่ดีกว่ามาหักล้าง ด้วยเหตุนี้เมื่อขงเบ้งผู้เป็นตัวแทนของเล่าปี่เข้ามาเจรจาขอผูกพันธมิตรเพื่อรบกับโจโฉและสามารถหาข้ออ้างที่ดีกว่ามาโต้แย้งกับเตียวเจียวจนชนะ ซุนกวนจึงคิดจะเปิดศึกกับโจโฉตามความต้องการแท้จริง ในนิยายพูดถึงการพูดจาตอบโต้อันฉะฉานของขงเบ้งที่สามารถเอาชนะเหล่าที่ปรึกษาของซุนกวนได้โดยเฉพาะเตียวเจียวที่ถูกขงเบ้งพูดตอกหน้าจนหน้าหงายนั้น เป็นเพียงเรื่องที่แต่งเสริมให้เป็นปัญญาของขงเบ้งเด่นขึ้นมา เพราะในประวัติศาสตร์ขงเบ้งไม่ได้มีบทบาทในการโน้มน้าวซุนกวนมากนักเหตุเพราะเจียวยี่ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่คิดที่จะรบกับโจโฉอยู่แล้วถึงจะไม่มีขงเบ้งมาพูดก็ตามที และโลซกซึ่งเป็นที่ปรึกษาหนุ่มที่ซุนกวนวางใจยังได้ให้คำแนะนำและข้อคิดบางอย่างที่มีผลทำให้อนาคตของซุนกวนเริ่มจะไม่สนใจในคำแนะนำของเตียวเจียวอีก โลซกได้เปิดอกคุยกับซุนกวนเพียงสองคนว่าซุนกวนสมควรจะเปิดศึกกับโจโฉโดยให้เหตุผลสำคัญก็คือหากว่าซุนกวนยอมสวามิภักดิ์นั้นซุนกวนจะต้องถูกลิดรอนอำนาจและยศศักดิ์รวมถึงอาจถูกส่งไปอยู่ชายแดนหมดโอกาสที่จะตั้งตัวอีกตลอดไปแต่กับขุนนางคนอื่นๆหรือตัวเขานั้นยังไงซะก็คงได้รับราชการเหมือนเดิมในสังกัดโจโฉเพียงแต่อาจจะได้ยศศักดิ์ที่น้อยลงเท่านั้นเพราะฉะนั้นหากคิดถึงตัวซุนกวนแล้วไม่ควรสวามิภักดิ์โดยเด็ดขาด ซุนกวนจึงคิดได้และตัดสินใจยอมรับเป็นพันธมิตรพร้อมทั้งยอมพบและพูดคุยกับขงเบ้งที่เป็นทูตของเล่าปี่ เป็นเสมือนการพูดเป็นนัยๆว่าเตียวเจียวนั้นรักตัวกลัวตายและหวงแหนในทรัพย์สมบัติมากกว่าจะห่วงถึงฐานะและชีวิตของซุนกวนเองหลังจากนี้ อันที่จริงเตียวเจียวไม่น่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเช่นนั้นเมื่อมองว่าเขาเป็นผู้ที่ซุนเซ็กฝากฝังเมืองให้เตียวเจียวน่าจะมองในภาพรวมที่ไม่ต้องการให้ดินแดนกังหนำต้องลุกเป็นไฟจากการลุกลานของโจโฉและอยากให้แผ่นดินสงบโดยเร็วซึ่งมันก็สมกับความคิดของขุนนางฝ่ายบุญ แต่สำหรับขุนนางฝ่ายบู๊เช่นจิวยี่แล้วการยอมตั้งแต่ยังไม่ได้รบรวมไปถึงเหล่าแม่ทัพนายทหารที่พร้อมจะยอมตายแล้วความคิดของเตียวเจียวเสมือนเป็นการรักตัวกลัวตาย ซุนกวนเป็นผู้นำหนุ่มที่มีจิตใจห้าวหาญไม่กลัวอันตรายในที่สุดเขาก็มองต่างมุมกับเตียวเจียวและตัดสินใจเปิดศึกกับโจโฉจนกลายเป็นศึกเซ็กเพ็กขึ้นและซุนกวนก็ได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้การบัญชาการทัพของจิวยี่ในประวัติศาสตร์เตียวเจียวยังคงมีบทบาทอีกมากในการบริหารงานภายในง่อก๊กที่เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นและซุนกวนก็ยังเคารพยำเกรงและฟังในคำแนะนำของเตียวเจียวอยู่แม้ว่าจะลดลงไปจากสมัยแรกๆมากก็ตาม มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าเตียวเจียวมักมองขุนนางที่ยังหนุ่มไม่ค่อยขึ้นเช่นการที่ซุนกวนแต่งตั้งโลซกและลี่บองขึ้นมารับงานใหญ่เตียวเจียวก็คัดค้านเพราะเห็นว่าทั้งสองอายุยังน้อยเกินไปแต่ซุนกวนก็ไม่สนใจและผลงานที่โลซกและลี่บองทำให้ซุนกวนนั้นก็ล้ำค่ายิ่งปีคริสตศักราช 221 พระเจ้าโจผีขึ้นครองราชย์และตั้งราชวงศ์วุยได้ส่งทูตมายังง่อก๊กเพื่อแต่งตั้งให้ซุนกวนเป็นง่ออ๋องแต่ทูตที่มานั้นทำเสียมารยาทด้วยการไม่ยอมลงจากรถม้าเมื่อผ่านประตูจวนเจ้าเมืองเตียวเจียวจึงเข้าไปพูดจาตำหนิทำให้ทูตนั้นต้องยอมลงจากรถม้า จุดนี้จะแสดงให้เห็นว่าเตียวเจียวไม่ใช่คนรักตัวกลัวตายหรือไม่หวงศักดิ์ศรีบ้านเมืองเพียงแต่เรื่องเมื่อครั้งยอมจำนนนั้นเป็นไปเพราะการมองในภาพรวมมากกว่า เตียวเจียวนั้นมักจะตักเตือนสั่งสอนให้ซุนกวนทำความดีและลดการชอบออกล่าสัตว์ไปจนถึงพฤติกรรมเอาแต่ใจที่ซุนกวนมักกระทำในวังจนถึงขั้นทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงหลายครั้ง และเตียวเจียวก็ชอบหักหน้าหรือเทศนาสั่งสอนต่อหน้าเหล่าลูกน้องบริวารบ่อยๆซึ่งการทำแบบนี้ของเตียวเจียวหากเป็นเจ้านายคนอื่นหัวคงหลุดออกจากบ่าไปนานแล้วแต่แม้จะทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหนซุนกวนก็ยังยอมลงและอ่อนให้เตียวเจียวอยู่หลายครั้งแม้ว่าซุนกวนจะชอบทำเป็นหูทวนลมต่อคำแนะนำส่วนใหญ่ของเตียวเจียวก็ตามช่วงที่เตียวเจียวยังมีชีวิตอยู่นั้นเขาแทบจะเป็นผู้เดียวที่สามารถกำราบไม่ให้ซุนกวนออกนอกลู่นอกทางมากเกินไปและด้วยความที่เตียวเจียวเป็นผู้เดียวที่แทบจะไม่ยอมลงให้ซุนกวนทำให้ซุนกวนไม่ค่อยพอใจเท่าไรนักโดยเฉพาะในช่วงบั้นปลายชีวิต หลักฐานคือเมื่อซุนกวนสถาปนาตนขึ้นเป็นฮ่องเต้ณเมืองเกียนเงียบในปีคริสตศักราช 229 จะต้องมีการแต่งตั้งผู้ที่มีความสามารถสูงสุดขึ้นเป็นอุปราช ซึ่งใครๆต่างก็คาดว่าเตียวเจียวที่เป็นเสาหลักการบริหารงานบ้านเมืองคงจะได้รับตำแหน่งนี้แน่ แต่ซุนกวนกลับแต่งตั้งให้ซุนเสียวซึ่งเป็นญาติผู้น้องและไม่ได้มีผลงานโดดเด่นเป็นพิเศษขึ้นมาแทนซุนเสียวเป็นอุปราชแห่งง่อก๊กได้3 ปีก็เสียชีวิตลงเหล่าขุนนางจึงพากันถวายฎีกาขอให้ซุนกวนแต่งตั้งเตียวเจียวขึ้นเป็นอุปราชแต่ซุนกวนก็ยังคงไม่เลือกเตียวเจียวและมอบตำแหน่งนี้ให้โกหยงซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญอีกคนหนึ่งแทน ในชีวิตของเตียวเจียวไม่มีโอกาสได้นั่งเป็นมหาอุปราชแห่งง่อก๊กทั้งที่โดยคุณสมบัติทุกประการแล้วเขาคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดในขณะนั้น แล้วหลังจากนั้น3 ปีในปีคริสตศักราช 236 เตียวเจียวก็ป่วยหนักและเสียชีวิตลง รวมอายุได้ 80 ปี ซุนกวนรำลึกถึงความดีและผลงานของเตียวเจียว แม้ในช่วงที่มีชีวิตทั้งสองคนจะทะเลาะกันบ่อยครั้งมาก แต่งานศพของเตียวเจียวซุนกวนก็แต่งชุดขาวไว้ทุกข์และกล่าวสรรเสริญเตียวเจียวด้วยตนเอง และอวยยศย้อนหลังให้เตียวเจียวเป็นพญาบุญ เมื่อสิ้นเตียวเจียวลงก็ไม่มีผู้ใดในง่อก๊กอีกที่มีฝีปากดุจมีดกล้าต่อล้อต่อเถียงกับซุนกวนซึ่งหน้าได้อีก ส่งผลให้ช่วงบั้นปลายของซุนกวนค่อนข้างเละเทะ และเริ่มหลงไหลในสุรานารีเหล่าขุนนางหลายคนที่คิดจะพูดโต้แย้งการกระทำเกินกว่าเหตุของซุนกวน ก็มักจะถูกเนรเทศ ลดขั้นหรือหนักสุดก็ถูกประหาร ส่งผลให้ราชสำนักง่อก๊กในยุคหลัง ขาดแคลนบุคลากรฝ่ายบุญที่มีความสามารถไปมาก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ